ไฟไหม้ครับท่านผู้ชมไฟไหม้ครับ วงแหวนรอบสองครับไฟไหม้ครับท่านผู้ชมครับ
เสียงหลังด้วยหลังว่าโอ้โห
ฮะ
เสียงยังด้วยหลังว่าโมโห
มันเป็นร้านอาหารกันเนี่ย
ถ้าเมียนครับในในหัวมันเป็นก็กระสอบอะถ้ามันเข้าไปในห้างเนี่ยคือร่างก็ก็ มีเหรอ
อันนี้อย่างมันดังเนี่ยโอ้
โอ้น่ะ
เนี่ย
รถไฟไม่มาอ่ะ
มันไหม้โวยมากเลยอ่ะ
ก็โวยขนาด
อันนั้นมันคืออย่างไรตรงนั้นอ่ะ
มันบอกว่าเพิ่นแจ้งดับเพลิงแล้วแล้วมันบ่มีไผมาเป็นสิบกว่านาทีแล้วอ่ะ
มันข้างในมันมีกระสอบไง
กลัวมันลามไงประเดี๋ยวเนี่ย
เนี่ยมันดังตรงนี้มันมันมันแรงมากเลยเนี่ย ผม
แล้วเจ้าของเปิ้นอยู่ที่ไหนจะได้มูดอ่ะ
มันเป็นระเบิดก็ว่าเองมันอย่างดังแหงขึ้นแหงขึ้นขนาดนี้ เยอะไกลๆมันมีแก๊สมีอย่างนี้มันจะระเบิดก็ว่าเนี่ย
ไม่ไม่แล้วก็ดับเพลิงยังได้หรอ แจ้งดับเพลิงได้ไหมอ่ะดับเพลิงเบอร์อะไรอ่ะดับเพลิง Chiang Mai อ่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งนั่นแหละเพื่อเขากระจายไป
เส้นไหนเองตรงนี้มันเส้นไหนสะพานอะไรอ่ะ
วงแหวนรอบสองไง วงแหวนรอบสองไงผม ก็แจ้งไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ ก็แจ้งไปตั้งแต่สิบนาทีแล้วนะครับ แต่ว่าไฟมันไหม้โวยไฟมันไหม้โวยนะครับมันไปมันโวยมันลุกลามโวย มาแล้วครับรถดับเพลิงมาแล้วครับ มาแล้วรถดับเพลิงมาแล้ว อ่า มาแล้วนะครับ มันเป็นช่วงเมื่อเช้าเลยนะครับ ก่อนเข้างานเนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่ารถดับเพลิงจากที่ไหนมาก่อนนะครับ นี่ทำงานทันทีนะครับจอดปุ๊บน้ำเปิดมาเลยปั๊บนะครับ รถดับเพลิงมาแล้ว เทศบาลตำบลท่าสารา นี่ ครับ อายาลาสองนะครับนี่อายาลาสอง มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว มันเป็นร้านขายของนะครับตรงในเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เลยนะครับ มาแล้ว เจ้าหน้าที่ มันคงจะไม่แค่เฉพาะในส่วน ในร้านนะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านข้างมันไม่ได้ติดอะไรอย่างนะฮะ โอ้ ชิดชิดชิด เป็นประเภทร้านอาหารตามสั่งครับเป็นร้านอาหารตามสั่ง ไปไกลๆทางแก๊สสองทางนี่ดีกว่าครับมันร้อนมากเลย อ้าวเรียบร้อยครับ